กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับยามเย็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกับเรื่องราวของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าซึ่งในตอนนี้มันปิดฤดูน้ำหลากไปแล้วนะท่านผู้ชมครับผมเดินทางกลับมาที่วัดพนัญเชิงเพื่อมาให้เห็นถึงตอนนี้ครับที่น้ำปกติตรงนี้มันเป็นแบบนี้วังน้ำวนเป็นน้ำนิ่งๆไม่มีพิษสงใดๆแล้วครับท่านผู้ชมครับและการกลับมาวันนี้ของเรือสองลำท่านผู้ชมเหมือนอย่างชื่อคลิปผมสองลำกระชากจะเป็นเช่นไรครับท่านผู้ชมครับการขึ้นมาแบบนี้ไม่เหมือนกับขึ้นมาห้าลำหกลำแบบตอนฤดูน้ำหลากครับท่านผู้ชมเบื้องหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังครับเวลาการเข้าแบบนี้มันเป็นเช่นไรใช้แค่สองลำกระชากลากเจ้าเรือโป๊ะสี่ลำนะครับชั่วโมงปกติแบบนี้สี่ลำของเรือโป๊ะหนักเท่าไหร่กี่ตันกี่พันตันแล้วใช้สองลำของเรือลากครับท่านผู้ชมวันนี้ได้กลับมาเห็นแบบนี้อีกครั้งฤดูกาลมันหมุนเวียนเปลี่ยนมาจนบรรจบกลับมาจนครบรอบแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับสองลำครับท่านผู้ชมและเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเป็นคลิปขอบคุณเรือโยงทุกๆลำที่ผมถ่ายได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงฤดูน้ำหลากครับเอาแล้วท่านผู้ชมครับพูดมาถึงตรงนี้ดูครับท่านผู้ชมการเข้ามาค่อยๆโยกเข้ามานะบางจังหวะตีคู่กันมาสองลำแล้วกระชากตอนนี้กระตุกมาทางซ้ายเบนมาช่วยกันด้วยแล้วก็จะทะยานกลับมาทางขวาอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมแบบนี้ภาพนี้สวยงามเลยท่านผู้ชมครับนี่คือความพร้อมใจมองตารู้ใจของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่มาคู่ลำกันวันนี้นะท่านผู้ชมใหญ่เบ้อเร่อเท่อลำหนึ่งนะแล้วก็จิ๋วจิ๋วลำหนึ่งครับโอ้โหดูปาดไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมแล้วปาดตามกันไปแบบนี้มันสวยนะท่านผู้ชมนะนี่คือสองลำกระชากครับท่านผู้ชมครับ จังหวะเร่งทะยานแบบนี้ท่านผู้ชมสองลำดูเชือกเดี๋ยวท่านผู้ชมครับดูเชือกจังหวะมันสะบัดนะท่านผู้ชมนะมันมีจังหวะที่ดึงแล้วกระชากออกไปนะท่านผู้ชมเชือกนี่สลัดน้ำนี่กระจายเลยนะครับเพื่อที่จะดึงเจ้าเรือโป๊ะสี่ลำของเรือโป๊ะให้มันเข้ามาที่แม่น้ำป่าสักจุดนี้ครับท่านผู้ชมจังหวะที่ต้องเบนออกแล้วกระตุกออกจังหวะต้องส่งคันเร่งครับเสียงดังสนั่นแล้วผมตัดเสียงก่อน ท่านผู้ชมครับอะไรแวบๆตรงสติ๊กเกอร์ครับท่านผู้ชมตองชื่อเรือพี่กัปตันเหรอหรือว่าชื่อพี่หรือว่าชื่อพี่กัปตันตองท่านผู้ชมเห็นแวบๆเมื่อสักครู่ครับ จุดนี้ครับท่านผู้ชมครับจิ๋วๆสีส้มๆที่อยู่ด้านบนของเรือโป๊ะเป็นพี่สลังเรือนะท่านผู้ชมครับคอยดูอยู่ด้านบนนะมีเหตุอะไรพี่กัปตันวอมาบอกพี่สลังเรือวิ่งประจำจุดครับเพื่อที่จะดูประจำตรงจุดของหัวเรือของแต่ละลำของเรือโป๊ะนะท่านผู้ชมแล้วก็คอยดูเชือกตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่มายาวเหยียดครับท่านผู้ชมสี่ลำของเรือโป๊ะเป็นที่แน่แท้ฤดูน้ำหลากมันจบไปแล้วก็จัดกันมาสี่ลำหนักๆแบบนี้ครับถึงเบื้องหน้าท่านผู้ชมจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่วัดก่อแก้วปกติแล้วบางทีบางจังหวะให้เรือกระตุกที่อยู่ทางขวา ปล่อยคันเร่งออกนะท่านผู้ชมนะแล้วให้หย่อนแล้วให้เรือทางซ้ายกระตุกลากขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะให้หัวเรือโป๊ะมันเบนเข้าทางซ้ายนะครับแต่บางจังหวะที่มาสองลำแบบนี้ท่านผู้ชมบางทีต้องช่วยกันทั้งคู่เลยนะท่านผู้ชมครับทั้งคู่ลำเลยช่วยกันดึงช่วยกันส่งนะท่านผู้ชมนะเอาละครับถึงสองลำก็มันได้นะท่านผู้ชมบางจังหวะกระชากทีนึงนี่เสียงเทอร์โบหวานหวานดังๆกึกก้องแน่นอนครับกราบเรียนเชิญครับท่านผู้ชมครับมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ครับแวะมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเบื้องหน้าที่เห็นนั่นคือเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลชื่อเจดีย์ชัยมงคลนะครับถ้าท่านจะทำกิจการเปิดร้านทำอะไรนะครับเดินทางไปไหนมากราบสักการะที่ตรงจุดนี้ได้แล้วก็ขับรถเดินทางมาอีกหน่อยนึงจะถึงที่วัดพนัญเชิงที่ตรงที่ผมอยู่ครับ มา มาดูเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าด้วยกันมาไหว้หลวงพ่อโตซัมปอกงให้เรียบร้อยให้อาหารปลาอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะเห็นแบบนี้ครับ นี่คือพลังอำนาจของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าที่วิ่งมาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักครับโอ้โหจุดนี้ทิ้งท้ายแบบนี้นะท่านผู้ชมสวยๆเลย สวยๆเลยกับวิวตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจจะต้องเป็นแบบนี้และวันหน้าก็อาจจะมีหนึ่งลำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างนะ เดี๋ยวคอยดูว่าถ้ามีลำเดียวขึ้นมาจะเป็นเช่นไรนะมันจะลากกันขนาดไหนนะครับแล้วก็ห้าลำหรือว่าหกลำสี่ลำยังไงยังมีท่านผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนเพียงแต่ผมจะนำมาอาทิตย์ละครั้งหรืออย่างไรนะท่านผู้ชมติดตามก็แล้วกันครับ เอาละครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมน่าจะส่งผู้ให้พี่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับใครที่มาแล้วอยากล่องเรือไปเที่ยวนะท่านผู้ชมอยากล่องเรือเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ผมติดต่อกับทางเรือที่เขาโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ขออนุญาตครับโอ้โหกำลังจะไปสัมพันธ์เรือแต่ดูครับเรือตรงท้ายท่านผู้ชมเอ๋ย คือเรือโป๊ะมันยาวนะท่านผู้ชมทำให้ดูนะครับเรือตรงท้ายเมื่อสักครู่นะโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมควันท่วมเลยนะแล้วตามขึ้นไปแบบนี้ครับยังขวางลำอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 ลุ้นลุ้นตรงท้ายก่อนท่านผู้ชม เป็นพระเอกอีกหนึ่งลำนะท่านผู้ชมนะมาตอนจะจบเลยนี่คือพระเอกพระเอกอีกหนึ่งลำครับเพราะว่าท้ายอยู่ลำเดียวนะท่านผู้ชมโอ้โหดูควันพุ่มท่วมนะครับเร่งอัตราเครื่องยนต์นี่ทุกกระบอกสูบทำงานตรงนี้แล้วท่านผู้ชมโอ้จับให้ได้นะครับเข้าลำให้ได้ให้โป๊ะมันตรงครับ ทั้งดึงทั้งดันนะหน้าที่ของส่งท้ายนะครับท่านผู้ชมครับคอย control ลังไว้ไม่ให้ท้ายของเรือโป๊ะมันบานขึ้นตลิ่งฝั่งขวาด้านบนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับโอ้สุดยอดครับวันนี้จะทิ้งท้ายก็ยังมีเหตุการณ์มันๆเห็นไหมผมบอกแล้วท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องทางของ YouTube นี่ผมเดินมาไกลแล้วนะท่านผู้ชมและผมทำ TikTok อยู่ตอนนี้นะครับตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยผลงานออกไปแล้วเดี๋ยวผมนำรูปข้างหน้า TikTok ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันฝากสักนิดนึงครับ TikTok ต้องการ หนึ่งพัน นะเดี๋ยวยังไงถ้าผ่านแล้วได้เจอกันในไลฟ์สดแน่นอนผมเตรียมภารกิจเตรียมทุกอย่างไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นที่แน่แท้แล้วยังไงผมฝากท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับไปติดตามผมอีกที่หนึ่งนะทาง TikTok อันนั้นจะเป็นพระเครื่องเต็มๆแบบเต็มรูปแบบแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเกริ่นไว้ตรงที่มีเรือพาท่องเที่ยวนะผมส่งพี่ๆเรือโยงตรงนี้น่าจะเรียบร้อยครับแล้วก็ตรงนี้ครับมีเรือบริการครับคุณอ้วนเรือบริการนำเที่ยวนะท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นคุณยากับคุณจุกนะท่านผู้ชมครับมีเรือที่จอดอยู่ตรงท่าน้ำวัดพนัญเชิงที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้นะบริการประทับใจยิ้มให้ทุกระดับประทับใจแน่นอนแล้วถ้ายิ่งบอกว่ามาจากปูพระเครื่องน้องคนที่มาถ่ายเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าตรงนี้รับรองครับท่านผู้ชมท่านจะได้พบกับมิตรภาพดีๆและก็เรื่องราวมีประวัติอะไรมีเกร็ดความรู้ตรงไหนพวกพี่ๆที่ให้บริการเรือตรงนี้เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาแจ้งเดี๋ยวเขาแจ้งให้ท่านผู้ชมฟังแน่นอนบอกไปเลยมาจากปูพระเครื่องเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้จบสิ้นแล้วนะกับคลิปนี้นะครับยังไงเดี๋ยวติดตามมันต่อในคลิปหน้าว่าจะเป็นเช่นไรยังไงผมรักท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเดินทางมาไกลเพราะท่านผู้ชมให้การสนับสนุนและให้การตอบรับผมเป็นอย่างดีผมกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาของแถมไปหน่อยนึงท่านผู้ชม ก่อนจะจบก่อนจะจบเอาของแถมไปหน่อยนึงใครดูถึงตอนท้ายให้เห็นของแถมนี่คือภาพของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้ามากับเรือโป๊ะที่เป็นเรือเบานะท่านผู้ชมนะเวลาลอดผ่านสะพานมันจะเป็นเช่นไรขอให้รับความขอบคุณจากน้องวีเวป้าด้วยนะครับเรือของวีระวาลีสามนะส่งภาพนี้มาให้ส่งคลิปนี้มาให้ตอนลอดสะพานมันก็จะจึ๋งๆกันหน่อยแบบนี้นะท่านผู้ชมนะมันก็จะเสียวๆหน่อยต้องใช้ทักษะความสามารถของพี่กัปตันนะครับบวกกับประสบการณ์และก็ต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะท่านผู้ชมครับนี่ครับการทำงานในเวลายามค่ำคืนของเรือลากจูงเรือโป๊สินค้า ไม่ใช่แค่ออกแรงแล้วลากไปครับท่านผู้ชมครับ เขาต้องใช้ทักษะและก็ประสานงานกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมเราเห็นยังเสียวอ่ะท่านผู้ชมครับเราเห็นยังมีเสียวอ่ะเอาแล้วท่านผู้ชมผมให้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ครั้งหน้ากับเรื่องราวของเรือโยงและลากจูงและโป๊ะสินค้าในคลิปต่อไป วันนี้ผมปูพระเครื่องขอกราบอาราธนาอำนาจบุญบารมีคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจบุญบารมีคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองปกปักรักษาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านพี่กัปตันพี่สลังเรือพี่อินเนียทุกๆท่านทำทุกภารกิจปลอดภัยครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผมใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ